ผีแม่ม่ายกับความเชื่อของชุมชน จากการบอกเล่าของปู่ย่าตายาย จนกลายมาเป็นบทละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง สวัสดีค่ะ พี่เกดเป็นพยาบาลชุมชนค่ะ หรือที่ชุมชนเรียกเราว่าหมออนามัยค่ะ พี่เกดใช้ชีวิตทำงานอยู่ในชุมชนมานานกว่า 30 ปีค่ะ คุณตาคุณยายเคยเล่าให้ฟังเรื่องผีแม่ม่าย ผีแม่ม่ายนี่เป็นผีที่โหยหาความรัก เมื่อผีแม่ม่ายแสวงหาความรัก จึงเอาชีวิตผู้ชายในชุมชน จึงทำให้ผู้ชายคนนั้นเกิดการตาย ซึ่งเป็นการตายที่ไม่ทราบสาเหตุค่ะ ผู้ชายที่มีภาวะ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตในตอนกลางคืนนั้น ภาษาอีสานก็จะให้คำนิยามว่าเป็นการไหลตาย ก็คือการนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปโดยไม่ทราบสาเหตุนั่นเองค่ะ แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์ทางด้านการแพทย์ก็จะบอกว่า ผู้ชายท่านนั้นตายจากสาเหตุจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ จากประสบการณ์การทำงานในชุมชนของพี่เกดค่ะ เคยเจอมีผู้ชายไหลตายก็คือมีภาวะหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตเรียงกันในหมู่บ้านมากถึง 12 คน นั่นก็คือเป็นสาเหตุทำให้ในชุมชนได้มีการพูดถึงว่ามีผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายไปอยู่ด้วยถึง 12 คน แต่มันก็น่าแปลกนะคะว่า ในช่วง1เดือนนั้นน่ะทำไมจะต้องมีผู้ชายนอนหลับตายในตอนกลางคืนเรียงกันถึง 12 คน พอบ้านนี้งานศพเสร็จ ก็จะมีบ้านนั้นซึ่งเป็นผู้ชายวัยแรงงานเสียชีวิตไปวันเว้นวันเสียชีวิตไปในตอนกลางคืน ซึ่งมันเป็นการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในห้วงเดือนเดียวกันค่ะ นั่นคือเมื่อผู้ชายเสียชีวิตเยอะๆในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้มีความเชื่อว่าผีแม่ม่ายออกอาละวาดจึงเกิดประเพณีไล่ผีแม่ม่ายขึ้นในชุมชน การไล่ผีแม่ม่ายในชุมชนก็คือ บ้านไหนที่มีผู้ชายอยู่ ก็จะเอาหุ่นผู้ชายไปแขวนไว้หน้าบ้าน พร้อมกับแขวนปลัดขิกไว้ด้วยค่ะ ซึ่งปลัดขิกก็คือเป็นสัญลักษณ์การแทนอวัยวะเพศของผู้ชายค่ะ ซึ่งเอาไว้ให้ผีแม่ม่ายมาเจอที่หน้าบ้าน ให้เข้าใจว่าหุ่นนั้นคือผู้ชายจะได้ไม่ลุกล้ำเข้ามาภายในบ้านค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายในบ้านหลังนั้น ก็จะแต่งตัวอำพรางเป็นผู้หญิง จะมีการแต่งหน้าทาปาก แล้วก็แต่งกายเป็นผู้หญิง นุ่งผ้าถุง ทาเล็บ เพื่ออำพรางตัวว่าตัวเองเป็นผู้หญิง ซึ่งผีแม่ม่ายจะได้ไม่มาเอาชีวิตในตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งเชื่อมมาถึงหนังเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงค่ะ ก็จะมีฉากหนึ่งที่มีผีแม่ม่ายเข้ามาในชุมชน มีคนเสียชีวิต เพราะว่าภาวะหัวใจล้มเหลว แต่คนที่ รับบทในการแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็คือยิ่งยงยอดบัวงาม ซึ่งแสดงเป็นผู้ใหญ่พิลา ความกลัวของผีแม่ม่าย เพื่อจะได้กลั่นแกล้งหลานชายของตัวเองนะคะ ก็คือรับบทโดยณเดชน์ซึ่งแสดงเป็นบักเขียว แล้วก็โบเมลดาแสดงเป็นชมพู่ คือเป็นบทละครที่ถ่ายทอดความเชื่อของชุมชนมาในหนังเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงค่ะ ส่วนมุมมองของพี่เกดที่เป็นพยาบาลชุมชน หรือที่เราเป็นหมออนามัยที่ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชน เรามองว่าความเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายมันเป็นความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณของชุมชน ที่ปู่ย่าตายายส่งต่อ ซึ่งมีกุศโลบายให้สร้างความสามัคคีในชุมชน พี่เกดมองว่าเป็นหลักจิตวิทยาของปู่ย่าตายายที่จะส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน ทำหุ่นผู้ชายแล้วก็แขวนประหลัดขิกไว้ในบ้าน ในครอบครัวที่เชื่อก็ทำ ในครอบครัวที่ไม่เชื่อไม่ทำก็ไม่ได้ว่ากัน จะมีการทำบุญบ้านเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับชุมชน และอีกอย่างก็คือเป็นการทำบุญแผ่เมตตาให้กับวิญญาณเร่ร่อนที่เข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงาม อย่ามองเพราะว่าเรื่องของความเชื่อที่งมงาย แต่เป็นกุศโลบายของผู้สูงอายุที่จะสร้างความอบอุ่น ความสามัคคี และความสงบสุขแก่ชุมชนของเราค่ะ หากท่านชอบวิดีโอนี้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรักได้ดู อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่เกดได้ที่ช่องพยาบาลรากหญ้ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ